คุณผู้ชมคะปกติแล้วนะคะซาลาเปาที่มีการทำขายกันส่วนใหญ่ก็จะทำให้มีขนาดเท่ากับลูกเท่ากำปั้นมือนะคะแต่ที่รายการทุกทิศทั่วไทยจะพาไปชมในวันนี้ค่ะทางผู้ผลิตตั้งใจทำให้มีขนาดใหญ่เลยค่ะรายหนึ่งเปิดขายอยู่ในตัวเมืองสุโขทัยนะคะส่วนอีกรายเป็นเจ้าเก่าแก่ขายอยู่ในตัวเมืองสงขลาค่ะ ซาลาเปาลูกใหญ่ๆขนาดพอให้ลูกค้าทั่วไปสามารถกินอิ่มท้องได้ในลูกเดียวเป็นสินค้าขายดีของร้านเก่าแก่อย่างร้านเกียรติฟั่งหรือที่คนในพื้นที่เมืองสงขลาเรียกหรือว่ารู้จักกันในชื่อร้านโกยาวค่ะเพราะว่าเปิดขายมานานถึงรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่3แล้วค่ะที่ยังคงช่วยกันทำขายเป็นประจำทุกๆวัน และที่เห็นมายืนออกันหน้าร้านเต็มแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้คนในร้านยังฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ไม่ครบ2เข็มอยู่หลายคนค่ะเลยยังไม่เปิดให้บริการเข้าไปนั่งกินในร้านได้แม้ว่าทางสบคจะผ่อนคลายให้ร้านอาหารเปิดให้บริการในร้านได้แล้วก็ตามค่ะ สำหรับซาลาเปาก็จะมีไส้หมูสับกับไส้หวานแต่ลูกค้าจะนิยมไส้หมูสับกันค่ะลูกค้าก็มีหลากหลายบางรายก็เป็นลูกค้ากันมาตั้งแต่ที่ยังเป็นเด็กแล้วค่ะบางรายก็จะซื้อไปเป็นของฝากด้วยเพราะว่าเป็นซาลาเปาที่มีลักษณะพิเศษตรงที่มีขนาดใหญ่และราคาย่อมเยาเพียงลูกละ35บาทแต่ถ้าอยากจะได้เป็นลูกที่มีขนาดปกติทั่วไปก็ขายในราคา20บาทค่ะ